Okay.
การซื้อ เอาละ ของที่มันดีนะฮะมันก็จะมีพวก seal card นะ ไฮพีทแล้วก็ dog tag นะฮะก็นอกนั้นก็ ถ้าได้แถวบนมาสักอย่างหนึ่งก็น่าจะได้หลายร้อยอยู่นะหลายร้อยแล้วก็มีหลักพันด้วยนะ ไปครับ ปึ้ง 9,000 cash เราไปแล้วนะครับผม20 ใบพอนะครับผมนะไม่เติมเยอะนะ เอาแค่แบบ น้ำจิ้มอย่างเดียวก็พอแล้วนะฮะ น้ำจิ้มอย่างเดียวก็พอแล้วนะครับ น้ำจิ้มอย่างเดียวก็พอแล้วนะเราจะอยู่มุมไหนดีนะฮะ เราจะอยู่มุมไหนดีนะครับ ดูก่อนนะโอ้โหฝั่งนี้แม่งอลามเลยนะฮะ ฝั่งละ10 ใบไหม แก๊งนี้10 ใบแล้วก็ไปอีกแก๊งหนึ่ง10 ใบ <laughs> นะครับผม ก็อันล่างก็ของที่ดีก็มีกันแตกนะ ดี นะขายได้หลักร้อยนะครับ ถ้าเปิดได้10 อันก็ <laughs> คืนทุนเติม1,000 เดียวนะ900 กว่าบาทนะ ไปบวก9พวกเสื้อกับอาวุธนะเสื้อน่าจะแพงกว่าใช่ไหม เสื้อก็น่าจะแพงกว่านะครับตรงนั้นพวกคอชาโดก็รีเบลก็คักเค้าไปนะครับผมนะ ออร่าออฟด้วยนะผมนะ คิมสันล็อกไอ้ปืนนี่ก็น่าจะขายได้อยู่นะ ไปครับฟองแรกนะครับผมนะโอ้โหผมเปิดไข่อีกแล้ว1,000นะครับผม ไปเผื่อได้ของดีๆนะฮะ 1 2 3ปึ๊บโอ้โห ไม่ดีเลยอะแถวล่างโผล่มาก่อนเลยเฮียทำไมเปิดไข่รอบแรกทำไมต้องแบบ ได้แถวล่างก่อนเลยวะ ผมไม่เคยกระโดดไปแถวบนบ้างเลยนะฟองแรกของทุกๆไข่ที่มา ต้องเปิดแบบว่าเปิดหัวนี่คือต้องได้แถวล่างก่อนทุกครั้งเลย ไม่เคยแบบกระโดดขึ้นไปแถวบนก่อนเลยวะ ต้องเริ่มจากแถวล่างไปก่อนเลยนะแล้วแถว คือแต่ก่อนเนี่ยมันมีแค่4 แถวใช่ป่ะแต่เดี๋ยวนี้แม่งเพิ่มความยากแล้วแม่งมี5 แถวแล้วไอ้เหี้ย โอ้โหไปครับไปที่2ครับผมขอแบบดีๆหน่อย1 2 3 ปับโอ้โหเรียงกันเลยแถวล่างแม่งมาทั้งนั้นเลยแถวบนยังไม่มาเลย ใบที่3ครับผม ปับโอ้โหเฮีย เกลือยับยับแต่ตรงนี้มันไม่น่าจะมีคนเปิดแล้วนะยืนเฉยกันหมดแล้วเนี่ย โอ้โห ใบที่4ปึ๊บโอ้โหเฮีย5ใบแรกอยู่แถวล่างเลยไม่กระโดดขึ้นไปแถวไหนเลยเฮียเชื่อปะ โอ้ย Blacksmith Blessing มาว่ะ1อัน เย็ดโคก มาแล้ว1ว่ะมาแล้ว1ว่ะกันแตกว่ะได้ทุนคืนมาละ100กว่าบาทแล้วครับผมขาย900ครับ Dog Tag มาทันทีที่30,000 20,000 30,000นะตอนนี้ราคาอยู่นะปัจจุบันนะครับใครเปิดได้ช่วงแรกก็ดีไปนะปึ๊บโอ้โห Blacksmith Blessing มาอีกเรื่องเดียว200แล้วไอ้เหี้ย เอาดิผมเติมไปประมาณ9ผมเติมไปประมาณ900นะครับ อีกอันนึง ปับ เล็กมา3 4 5 6 7 8 9 10 3อันนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งปับเฮ้ยอะไรมาวะ เฮ้ยมันไม่ดีใช่ไหมอันเนี้ย อะไรอ่ะเกลือวะเฮีย แม่งเอ้ย ปับโห3 4 5 6 7 8 9 10อ่ะอันนี้อีกใบหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะย้ายไปอีกที่หนึ่งนะก็ได้กันแตกมา2อันนะฮะกันแตกออกดีอยู่นะ1 2ปับโอ้โหเรียบร้อย <laughs> ฝั่งนี้นะครับที่ดีสุดคือกันแตกได้มา2อันนะครับผม กันแตกได้2อันก็คืนมา200นะฮะ คืนมา200นะ อ่ะเดี๋ยวเราย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ <laughs> เดี๋ยวย้ายมาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมฝั่งนี้นะครับผมนะมาดูโชคคนละข้างกันนะอาจจะอยู่คนละโซนนะฮะ อาจจะอยู่คนละโซนนะฮะ <laughs> ฝั่งนี้อีก10ใบนะครับผมขอกิน เวโปรตีนก่อนแล้วกัน แถวบนเรายังไม่มาเลยนะอย่าว่าแต่แถวบนเลยนะชาโดกากๆเราก็ยังไม่ได้เลยนะ อยู่แค่แถวล่างนะครับแถวล่างแล้วก็ขึ้นมา3แถวแล้ว แถวที่4กับ แถว4กับแถว5แถวท็อปเราเนี่ยยังไม่ได้ครับ ยังแบบว่าไม่มานะฝั่งนี้อีก10ใบนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะได้อะไรนะครับผม อันนี้ผมลองเติมดูแบบว่าเล่นๆดูนะเผื่อแบบฟุกๆไงเผื่อฟุกๆนะครับผมนะ ก็ยังมีของดีๆอยู่นะหลายชิ้นนะแถวบนนะฮะก็พอแบบได้นะอ่ะเริ่มจากใบที่1ต่อครับผมฝั่งนี้ครับปับ เฮ้ยฟุตบ็อกมาว่ะแต่อยู่ที่แถว2อะ น่าจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ9แล้วฮะ10อันนี้9ปึ๊บ8 โอ้โหเหี้ยไม่ดีเลยนะฮะ อีกอันนึง โอ้โหอยู่ที่เดิมก็ได้แต่อันเดิมๆอ่ะเนาะไอ้เหี้ยเนาะ พอขยับน่าจะดีนะ เหลือ6อันแล้วครับ6อันสุดท้ายฮะแถวบนจะมาให้เราหรือเปล่าโอ้โหไม่มาเลยวะ เกลือยับยับเลยเหี้ย ไม่ได้คอร์สไม่ได้อะไรเลยเหรอวะ เฮ้ย ไม่มีพวกของใช้มั้งเลยเหรอแถวบน อึ๊บอันนี้มารัวๆเลย5ใบเสียไป5ใบนะ ไข่4อัน ไข่4ใบนะเฮ้ยแต่ตรงนี้ไม่ค่อยดีเลยนะตรงนู้นจะดีกว่านะ1 2 3ปับโอ้โหเหี้ย ยับยับจริงๆให้คืนมา200กว่าบาทนะฮะโอ้โห ปึ๊บโอ้ Blacksmith Blessing มานะได้คืนมา300ครับอย่างดีเหมือนขาดทุนไป5ขาดทุนไป500แล้วกัน1 2 3ปั๊บโอ้โหเหี้ยไม่มาว่ะ ผ่านใบสุดท้ายครับผมปึ๊บดูดิแม่งขึ้นมาอันรัวๆเลยเหี้ยไม่มีอะไรดีเลยนะฮะสังขวานเลยนะ ก็เป็นอันว่า 20 ใบเราก็ได้ประมาณนี้นะครับไม่ขึ้นแถวบนเลยนะ หรือว่ามันน้อยไปใบกันแตกก็ไม่มาสักใบเลยนะชาโดยังไม่ได้เลยนะชาโดเลทยังไม่ถึงชาโดเลยนะ
กี่ค่ำคืนที่หลับไปพร้อมน้ำตา
กันแตก3อันนะฮะ ก็ เกลือนะครับรอบนี้ก็เกลือนะ มา300นะครับผม โอเคนะก็ อันนี้ก็เด็กกับกดดูเลยโอ้ได้ปั๊มมาวะ นี่ดีแล้วผมนะ สเต็งหน่อย เฮ้ยได้อินว่ะ อีกอันนึงอันนี้ได้ปั๊มได้ <laughs> ปั๊มมาช่วยนะแล้วยาแอดนะผมนะอันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ของเกลือไอ้เหี้ย โอเคก็ เท่านี้แหละนะมีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ ใครจะลองเปิดดูก็เปิดดูได้นะ dog tag อะไรก็ยังขายในราคาที่ดีอยู่นะตอนนี้นะก็ยังมีคนรับอยู่เรื่อยๆนะใครที่จะเปิดก็ลองเปิดเสี่ยงดวงดูแล้วกันนะ ก็วันนี้ก็เติมแค่1,000นะก็ได้กันแตกมา3อันนะก็ลดต้นทุนเราไปอีกนิดนึงนะก็เท่ากับเสียประมาณ500กว่าบาทนะ500-600นะครับ ก็ลองดูลองเสี่ยงดูนะถ้าใครจะได้ของดีๆอาจขึ้นหลักหมื่นเลยนะครับผมนะ ไปวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับกับการเปิดไข่แล้วก็การเล่นเกมครับผมนะ <laughs> ใครจะเวลตอนนี้ก็มีคูณอยู่นะเขาเพิ่มคูณให้นะ50นะผมนะก็ไปเวลกันแล้วกันนะส่วนใครชอบเปิดไข่ก็ ลองเปิดดูนะเผื่อจะดวงดีนะครับผมนะวันนี้TuM29ครับขอตัวไปก่อนแล้วกันนะผมนะวันนี้ก็ ยังไม่ประสบความสำเร็จในการได้ของดีๆหลักหมื่นนะเหมือนแต่ก่อนนะแต่ก่อนเราได้นี่เราได้หลักพัน 5,000 6,000 3,000 2,000มาขายนะ แต่เดี๋ยวนี้คือได้หลักร้อยแล้ว <laughs> ไปฮะเจอกัน